กำลังใจที่ดีนั้นเริ่มจากตัวเองนำแต่สิ่งที่ดีเอามาเติมให้มันเต็ม แม้ใครไม่ยินดี อย่าไปสน อย่าไปเข้มจะเสียเวลาฟรี ผมเองก็เคยเป็น มองคุณค่าสิ่งเล็กน้อยของสิ่งที่ตนมีจากหนึ่งก็เป็นร้อยจะคอยเพิ่มทับทวี จะเป็นพลังให้ Enjoy ไปทำตามฝันได้อย่างดี เหมือนที่มายเคยบอกสุขใจง่ายๆเลยนะพี่กำลังใจที่มีจะให้คนอื่นได้ พอพูดออกไปทีคนแรกคือเราได้ พูดไปไม่เสียฟรีเพราะความสุขมันขยายยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งมีกำลังใจกำลังใจที่มีจะให้คนอื่นได้ พอพูดออกไปทีคนแรกคือเราได้ พูดไปไม่เสียฟรีเพราะความสุขมันขยายยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งมีกำลังใจ ผมบอกตัวเองแต่ละวันที่ผ่านไปว่าวันนี้ต้องทำให้ใจของเรานั้นสดใส เรื่องราวที่มากมายที่ขึ้นมาอยู่ภายในใจไม่สำคัญก็ทิ้งไปผมสุขใจในทันใด หยิบมือถือแล้วก็เปิดเสียงบีทก่อนที่จะลืมผมเลยเขียนเพลงนี้ ตอนเขียนใจผมปลื้มความสดชื่นเข้าในจิต ส่งกระแสไปเหมือนคลื่นให้คนอื่นต่อไปอีก ถ้าจะมองให้ลึกบุญนั้นผมก็ได้ใจ ผมก็ได้ฝึกคนอื่นได้กำลังใจ และผมก็เชื่อมั่นว่าบุญนั้นจะติดตัวไปเมื่อไรต้องการพลังผมจะได้มันไม่ขาดหาย ทุกวันของผมจึงคุ้มค่าทำมันให้กับตนแล้วส่งให้คนที่เห็นค่า แล้วเขาขยายผลให้คนรอบข้างเขาอีกนะ ใจผมยิ่งสุขล้นเพราะสิ่งเหล่านั้นย้อนกลับมา กำลังใจที่มีจะให้คนอื่นได้พอพูดออกไปทีคนแรกคือเราได้ พูดไปไม่เสียฟรีเพราะความสุขมันขยายยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งมีกำลังใจกำลังใจที่มีจะให้คนอื่นได้พอพูดออกไปทีคนแรกคือเราได้ พูดไปไม่เสียฟรีเพราะความสุขมันขยายยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งมีกำลังใจ